ครับ ก็วันนี้มา ทำงานที่ สถานที่จริงโคกหนองนานะครับ ก็ วันนี้ เคลิ่งโคกหนองนาของ ที่ตัวเองทำไว้นะครับ ที่บ้านหงงัวหมู่ที่หนึ่ง ตำบลน้ำบ่อหลวงอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ อ่ะวันนี้ อาตมาผมมาเคลียร์น้อยหนึ่งละแต่วันนี้จะมาเพิ่มนะครับจะมาย้าย ย้ายอย่างสิ่งของต่างๆนะครับย้ายไม้ย้ายอย่างต่างๆเนาะก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ก็วันนี้ มาอยู่กับช่องรุจิChannel นะครับ วันนี้อยู่โคกหนองนาโมเดลเนาะ อ่าเป็นตัวเริ่มงานแล้วครับอ่าวันนี้เราจะ มาปรับปรับนาครับอ่าวันนี้จะมาปรับนา อ่า clearing นาครับ อ่าวันนี้จะมาอู้เรื่อง อ่าการ clearing ต่างๆใช้อุปกรณ์เสริมนะครับ อ่านี่คือการใช้อุปกรณ์เสริมนะครับย้ายไม้ย้ายอ่าอย่างนะครับ อ่า นี้วันนี้จะย้ายไม้นะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ จะย้ายไม้ออกมานะครับเพราะว่าไม้อยู่ใน ไม้นี่ยาวใหญ่ <laughs> โปนบอกโปนยังหมูเลย ดูก่อน อ่า อ่าโปนอยู่ครับ เป็นไม้พักขี้เหล็ก อ่าใหญ่อ่า โยกคนเดียวบอกแพ้ครับ อ่าสองคนสามคนนะครับ อ่านี่นะครับ อ่า นี่คือการใช้อุปกรณ์ อุปกรณ์ของของรถนะครับผมก็จะเอามาอู้เรื่องอุปกรณ์ของรถวันนี้ ว่า เมื่อเขาเอามาแล้วมันจะใช้ได้จริงหรือไม่ เนาะอ่าเมื่อเราซื้อมานะในมันราคามันก็สูง อ่าแต่เราต้องใช้ต้องใช้มันนะครับเนาะ เราต้องพยายามใช้มันให้ได้ ต้องต้องเป็นส่วนหนึ่งของของรถให้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นนาที่เอาทำไว้ โดยโดยใช้รถไถตัวนี้นะครับผมใช้รถไถปั๊บไว้แต่มัน มันบอกค่อยเรียบตะใดนะครับ มันไม่ใช่ว่ามัน อ่า อ่า โอเค ค่อยไป ค่อยเดิน เดินข้ามคันนาครับ อ่า แต่ว่าก็เคลียร์เคลียร์เรื่องกองดินพวกนี้กองนั้นไม้พวกนี้เนาะเศษไม้เศษตอกต่างๆแต่ว่าผมก็ทำไว้นะครับ ทำคะนาครับ ทำคะนาส่วนนี้นะครับอันนี้ทำคะนา อันนี้ปรับนา ไร่น้อยๆนะครับขยาย วันนี้ทำต่อครับผม มาทำกันเลยครับ ปรับที่ยืนก่อน นี่ รถตูดมนนี่มันก็จะปัญหาก็คือการกระดกนะครับ การกระดกถ้ายืนบาบดีนะครับ ถ้าที่ยืนบดีมันก็จะกระดก มันเหมือนรถตูดยาวถ้ารถตูดยาวนี่ มันก็จะ มันจะช่วยพยุงกันได้นะครับหรือว่า balance กันได้เนาะ มันก็จะมันได้อย่างเสียอย่างนะครับ ตูดโมนนี่ก็คือการทำงาน ในซอกในซอย อ่ามันก็จะดีน้อยนะครับมันบัตเตอร์ครับ อ่าแต่เขาก็ต้อง ยอมรับเรื่องการโฮมของมัน <laughs> อ่าคือคือมันบ่มีอย่างช่วยพยุงหลังนะครับ ตรงนี้อ่าผมก็จะต้องมา อ่าขุด อ่า ขุดให้มัน ลึกทำน้อยหนึ่งเพราะว่าไถแล้วมันบอกค่อยนั้นนะครับ ไถมันเข้ามาลึกอะ อ่าคืนฝนตกน้อยหนึ่ง <laughs> ตกมานัก อันนี้ผมจะใส่เข้าให้นะครับเอาเข้าให้มาใส่ เข้าไร่นะครับเข้าไร่ <laughs> เข้าที่มันปลูกบนดอยอ่ะ อ่าเพราะว่าเข้านี้จะมันน้ำมันบนักนะครับอ่าจะเป็นเอาเข้าดอยมาปลูกนะครับ ปีนี้ ตันบตันยังบอกกำลังจะแปลงนา <laughs> ปีที่แล้วก็ สั่งเชื้อเข้าไว้ละเชื้อเข้าไว้ละอ่าบัดได้ อ่าพันเข้านะ เออ บัดได้สักกำ นะครับ มันก็ต้องฝึกถึงวันนะครับเนาะ การ ขับรถ ดีเขายังมีที่ฝึกอยู่ อ่าฝึกที่ของตัวเก่า ตรงนี้มันก็จะกว้างหน่อยเนาะเขาก็จะ ดูดูตั้งการผิดพลาดมันก็จะมาโดนอย่าง การผิดพลาดเนี่ยมันก็จะมาโดนใส่กำแพงหรือว่าจะโดนใส่อย่างนะครับเนาะ <laughs> ทุกครั้งที่บ้านเนี่ยมันจะแคบเพราะว่ามันจะต้องมันมีกำกำแพงอยู่ หรือว่ากำแพงขวางกั้นอยู่ เขาก็ต้อง กำหนดต้องทำเบาที่สุด แต่ตรงนี้ก็ลองสวัสดิ์เฉวียนได้อยู่ อ่านะครับ อันนี้ทำเป็นคันนาครับผม ผมจะทำ คันนา ที่สามารถปลูกอย่างได้อ่ะปลูกอย่างบนคันนาได้อ่ะก็มันกว้างหน่อย เขาไม่ได้ทำคันนาแคบๆเพราะว่านี้มันเป็นสถานที่ที่ เปิ้นมาดูงานนะครับพอเปิ้นมาดูงานเนี่ยเขาก็จะได้ บอกเปิ้น ได้ว่าคันนาใหญ่มาทำไว้เพื่อเพื่ออย่างอันใดนะครับเพราะว่าเขาจะปลูกอย่างนี้มันเป็นปลูกไผ่นะครับนะปลูกไผ่อยู่นี่ตัวมีไผ่มีอย่างต่างๆแล้วตรงนี้มันจะปลูกอย่างไว้ตัวนะครับอันนี้ก็คือการ ทำงานการเริ่มทำงานของแบ็คโฮกันนี้นะครับเริ่มทำตะวาครับแต่ตะวา บ่ได้ทำคลิปไว้นะครับ บ่ได้ทำคลิปไว้ เพราะตะวานี้ฉุกละหุก <laughs> มาค่ำแล้วครับตะวานี้ คือต้องเดินรถจากบ้านมาเพราะว่ารถ รถลากนั่นน่ะก็คือ เอาไปซ่อม <laughs> กระบะเสียนะครับกระบะมันเสีย นะครับวันนี้ก็อัปเดตในการทำงานนะครับของ รถขุด รถขุด Bobcat นะครับ อี ห้า ห้า แซด ว่าเขาจะทำงานอย่างได้พ่อง เดี๋ยวผมจะ ลองใช้ที่คีบทำกรรมหนึ่งนะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาใจ ตัวนี้สมมติถ้าเอาเคลียร์ลิงขึ้นรถนะครับเคลียร์ไอ้เศษ เศษสวะเศษไม้เศษไม้พวกเนี้ยจะเอาขึ้นรถอย่างเงี้ยอ่าผมผมผมมองในตรงนี้นะครับการทำงานของ Bobcat ตรงนี้นะครับ นี่นะครับเนาะ อ่าอ่า เนี่ยเขาเขาสามารถยกขึ้นได้หมดเกือบหมดเลยครับ อันนี้เกือบหมดเลยนะ เนี่ย อ่าผมก็ย้ายได้เลยครับตอนนี้ อ่าผมก็สามารถย้าย ย้ายเอาไปลงแถมฝั่งนึงได้เลย นะครับ อ่า เรียบร้อยหน่อย น่า ครับเอาเขาเอามาลงฝั่งพุ้นเลย นอกไปเลยนะครับ อ่านะครับ มันเป็นอย่างนี้ไป <laughs> ผมดูว่ามันง่ายครับ ถ้าเขาเขามาตักเนี่ย ถ้าเขามาตักเนี่ยมันจะจ้านะครับ อ่าถ้าคนเปิ้นคล่องก็โอเคนะครับคนเปิ้นคล่องก็โอเคอันนี้เราทำเผื่อว่าเรามันบอกคล่องนะครับ การทำงานนะเขาเขาก็กลัวเปิ้นรำคาญนะครับ อ่าการทำงานเขาต้องยอมรับเนาะ มันบ่เหมือน วัยรุ่นทำงาน อ่า แต่เขาก็จะทำงานของเขาอยู่เพราะเขาใจเขาสู้อยู่แล้ว <laughs> ใจมันเกินร้อยอะครับอ่า คือว่าเขาจะใช้ ความสามารถเฉพาะตัวของเขาก็คือ อ่าความรู้ที่เขามีอยู่ก็คือการทำโคกหนองนานะการออกแบบอะไรอย่างนี้ครับเขาก็จะใช้ตรงนี้มาเป็น การ ต่อรองและการทำงานนะครับ ฝีมือเขาก็ค่อยพัฒนาเอาเนาะแต่วัยรุ่นมาเดียวเนี่ยมันขุดได้แต่การออกแบบเขาบ่มีเขาบอกเขาไม่ได้เรียนมาก่อนนะครับอันนี้ก็คือข้อได้เปรียบเสียเปรียบในการทำงานนะครับเขาเขาก็จะรู้ เพราะว่าเขาการตกแต่งอย่างนี้การจัดส่วนอย่างเขาเขาเขามันมีอยู่แล้วในตัว เขาก็สามารถใช้ตรงนี้ให้มันเป็นประโยชน์นักที่สุดครับผมสำหรับวันนี้ครับผม คลิปนี้ รุจิChannel ก็คงจะไว้เพียงแค่นี้นะครับในตอนเช้าทักทายกันนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าคลิปนี้นี่มีประโยชน์นะครับขอฝากแชร์และขอ กดติดตามตัวนะครับจากรุจิChannel ครับวันนี้สวัสดีครับ